สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับคลิปที่สองนะคะที่เราได้เจอกัน เราจะเรียนเรื่องการเรียงลำดับและการบวกเศษส่วน เนื่องจากคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูก็เลยต่อด้วยเรื่องการเรียงลำดับและการบวกนะคะสำหรับการลบเดี๋ยวจะเอาไว้คลิปหน้านะ ถ้าเป็นการลบด้วยก็อาจจะดูยาวเกินไปเนาะอ่ะการเรียงลำดับและการบวกนะคะ เรามาดูจากการเรียงลำดับก่อน การเรียงลำดับก็คือจะต่อจากเรื่องการเปรียบเทียบนั่นเอง หมายความว่าถ้านักเรียนเปรียบเทียบได้ นักเรียนจะเรียงลำดับได้ถูกต้อง เหมือนกับการเรียนเลขอะค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่า แต่เพียงเปลี่ยนจากตัวเลขธรรมดาที่เรารู้จักเป็นเศษส่วนเท่านั้นเองอ่ะมาดูข้อแรกนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกให้เรียนเรียงลำดับเศษหนึ่งส่วนสามเศษสี่ส่วนหกเศษห้าส่วนแปดจากมากไปน้อย สังเกตจากโจทย์นะคะ ถ้านักเรียนเห็นโจทย์แบบนี้นักเรียนไม่สามารถเรียงได้นะ เราไม่ทราบว่าอะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่า วิธีการจะเรียงลำดับได้ก็คือนักเรียนต้องมีตัวส่วนเท่ากันอ่ะตัวส่วนต้องเท่ากันแล้วเอาตัวเศษมาดูตัวมาดูค่าตัวเศษตัวใดมากกว่าตัวใดน้อยกว่า อันนี้จะตอบได้ เพราะฉะนั้นต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน การทำตัวส่วนให้เท่ากันของเรา มีสามมีหกมีแปดก็คือการหาอะไรนั่นเอง การหาคอรนออ่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องไปหาคอรนอของตัวส่วนซะก่อนก็คือสาม แปดกับหกเนี่ยคือเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบสี่อันนี้ครูไม่สอนแล้วนะเดี๋ยวนักเรียนไปทวนเอาเองนะคะ เนื่องจากว่าเราเรียนกันมาหลายรอบแล้วตั้งแต่บทที่หนึ่งนะคะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนไปทวนเรื่องการหาคอรนออีกครั้งหนึ่งนะอ่ะครูหาได้แล้วคือยี่สิบสี่นักเรียนก็คือทำตัวส่วนทุกตัวของเศษส่วนที่ให้มาเนี่ยเป็นยี่สิบสี่อย่างเช่นตัวแรก ตัวแรกคือหนึ่งส่วนสามทำสามยังไงให้เป็นยี่สิบสี่คะก็คือคูณเพิ่มเข้าไปถูกไหมสามคูณอะไรเอ่ยสามคูณแปดเวลาคูณแปดก็คูณทั้งเศษและส่วนนะคะพอคูณทั้งเศษและส่วน วิธีการคูณเศษส่วนนะคือตัวบนคูณตัวบนตัวล่างคูณตัวล่างนะคะ จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแปดส่วนด้วยยี่สิบสี่อ่ะสังเกตว่าส่วนคือยี่สิบสี่แหละพักไว้ก่อนไปทำตัวถัดมาถัดมาคือสี่ส่วนหก สี่ส่วนหก หกทำส่วนเป็นยี่สิบสี่ก็คือต้องคูณอะไรเอ่ยคูณสี่อ่ะคูณสี่ก็คูณสี่ทั้งเศษและส่วนก็คือสี่คูณสี่ส่วนด้วยหกคูณสี่มีผลลัพธ์เท่ากับสิบหกส่วนยี่สิบสี่อ่ะส่วนยี่สิบสี่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวที่สองถัดมาตัวที่สามคือห้าส่วนแปด ห้าส่วนแปดทำส่วนเป็นยี่สิบสี่ก็คือคูณอะไรคะคูณสามนั่นเองมีค่าเท่ากับสิบห้าส่วนยี่สิบสี่สังเกตว่าเราเปลี่ยนเศษหนึ่งส่วนสามเป็นเท่าไหร่คะแปดส่วนยี่สิบสี่เปลี่ยนสี่ส่วนหกเป็นสิบหกส่วนยี่สิบสี่และเปลี่ยนห้าส่วนแปดเป็นสิบห้าส่วนยี่สิบสี่อ่ะคราวนี้ส่วนเท่ากันหมดเลยส่วนเท่ากันหมดเลยมาดูตัวบนค่ะมีแปด สิบหก สิบห้าอะไรมากสุดคะสังเกตว่าสิบหกมีค่ามากสุดและแปด แปดทำไมเอ่ยน้อยที่สุดอ่าเห็นไหมดูตัวบนได้เลยค่ะตัวนี้น้อยสุดตัวนี้มากสุดตัวนี้อยู่ตรงกลางใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียงลำดับเราจึงได้ จากสิบหกส่วนยี่สิบสี่คือมากสุดสิบห้าส่วนยี่สิบสี่ แปดส่วนยี่สิบสี่หรือหรือของเราคือเอาโจทย์มาตอบนั่นเองสิบหกส่วนยี่สิบสี่ของเราคือมาจากตัวไหนคะมาจากสี่ส่วนหก สิบห้าส่วนยี่สิบสี่ของเรามาจากห้าส่วนแปดและแปดส่วนยี่สิบสี่ของเรามาจากเศษหนึ่งส่วนสามอ่ายากไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องกลับไปทวนเลยแน่ๆเลยก็คือการหาคอรนอนะคะถ้าคอรนอเราผิดตรงนี้เราจะหาผิดนะ เราไม่หาผิดหรอกแต่ว่าครูว่านักเรียนจะอาจจะต้องใช้ค่าเยอะเกินไปอะไรเงี้ยอาจจะทำให้ช้าขึ้นนะคะ ต่อมาดูตัวอย่างที่สองแล้วกัน อ่าตัวอย่างที่สองสังเกตว่ามีจำนวนคะมาเกี่ยวข้อง จำนวนคะมาเกี่ยวข้องคืออะไรเอ่ย เรียงลำดับหนึ่งเศษ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้า สองส่วนสาม ห้าส่วนหก หนึ่งเศษสามส่วนสิบจากน้อยไปมากเอาน้อยสุดไปหามากสุดสังเกตนะคะตัวเนี้ยที่เป็นจำนวนคะเพราะเป็นเศษเกินแล้วแปลงมาเป็นจำนวนคะถ้ามีจำนวนนับอยู่ข้างหน้าแบบเนี้ยตัวเนี้ยจะมากสุดเลยแต่ว่าสองตัวนี้ต้องมาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่ง นะคะถ้าตัวใดนะคะมีจำนวนนับอยู่ข้างหน้านะ หมายความว่าเนี่ยจะมากกว่าเขาเลยแต่ต้องมาเปรียบเทียบกันเพราะว่ามีจำนวนนับเท่ากันคือหนึ่งกับหนึ่งเท่ากันมาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นสังเกตว่ามันจะเปรียบเทียบไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าตัวส่วนทำไมคะก็ไม่เท่ากันเหมือนกันมีสี่ตัวถึงจะมีสี่จำนวนก็เหมือนกันนะคะนักเรียนต้องมาดูส่วนก่อนว่าเท่ากันหรือเปล่าซึ่งส่วนไม่เท่ากันก็ต้องไปหาเลยเอ่ยคอรนอคอรนอทั้งสี่ตัวเลยค่ะห้า สาม หกและสิบเลย หาออกมาได้เท่าไหร่คะสามสิบหมายความว่าทุกเนี่ยก็ทำทุกตัวให้มีส่วนเป็นสามสิบอย่างเช่นตัวแรก หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าถ้าเป็นจำนวนคะนะคะจำนวนนับนักเรียนตรงข้างหน้านักเรียนไม่ต้องทำนะ เนี่ยนักเรียนใส่หนึ่งบวกไว้เลยแล้วทำแค่ตัวเศษส่วนข้างหลังนะคะก็คือห้าต้องการส่วนเป็นสามสิบก็คูณหกทั้งเศษและส่วนจะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกกับหกส่วนด้วยสามสิบเท่ากับหนึ่งเศษหกส่วนด้วยสามสิบแบบนี้ได้เลย ถัดมาต่อมาค่ะสองส่วนสาม ทำส่วนเป็นสามสิบก็คือคูณสิบทั้งเศษและส่วนได้ผลลัพธ์เท่ากับยี่สิบส่วนสามสิบพักไว้ก่อนตัวถัดไปค่ะห้าส่วนหก อ่ะห้าส่วนหก ห้าส่วนหกส่วนเป็นสามสิบก็คือต้องคูณห้าคูณห้าทั้งเศษละส่วนมีค่าเท่ากับยี่สิบห้าส่วนด้วยสามสิบ ถัดมาตัวสุดท้ายอันนี้ก็เหมือนกันมีหนึ่งใช่ไหมคะหนึ่งนักเรียนไม่ต้องทำนะนักเรียนกันแต่หนึ่งบวกไว้เลยหนึ่งจำนวนนับบวกเศษส่วนจะได้เป็นจำนวนค่าออกมาเลยนะคะ สามคูณอ่านี่คูณสามนะสามคูณสามส่วนด้วยสิบคูณสามมีค่ากับหนึ่งบวกเก้าส่วนสามสิบเอามารวมกันเลยค่ะเอาหนึ่งไว้ข้างหน้าเท่ากับหนึ่งเศษเก้าส่วนด้วยสามสิบ สังเกตว่าส่วนสามสิบหมดแล้วนะคะแต่เรียงจากน้อยไปมากใช่ไหมอันเนี้ยเนี่ยมีหนึ่งข้างหน้าเนี่ยมากแน่นอนนะคะเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกันอะไรที่น้อยสุดนักเรียนต้องมาดูสองตัวนี้สีเขียวกับสีน้ำเงิน นะคะ อันนี้สีฟ้านะ เดี๋ยวปุ๊บอันนี้เป็นสีฟ้ายังเรียนจะงงนะคะยี่สิบส่วนสามสิบกับยี่สิบห้าส่วนสามสิบน้อยสุดคืออะไรคะยี่สิบส่วนสามสิบนั่นเอง อันนี้น้อยสุด ถัดมามากที่สุด มากที่สุด มากที่สุดคืออะไรเอ่ยอ่ะหนึ่งมีหนึ่งทั้งคู่ ถ้ามีหนึ่งทั้งคู่เหมือนกัน อันนี้หกส่วนสามสิบ อันนี้เก้าส่วนสามสิบ อะไรมากคะเก้าถูกไหม ตัวนี้จะมากที่สุด อ่ะพอตัวนี้ได้น้อยสุดได้มากสุดนะ แต่ว่ามีสองตัวที่เหลือ มีสองตัวที่เหลือ เราต้องมาเปรียบเทียบกันถูกไหม อ่ะแต่ว่าตัวนี้เป็นจำนวนคะนะ อันนี้เป็น เศษส่วนจำนวนคะจะมากกว่าตัวที่เป็นเศษส่วนแน่นอน เพราะว่าตัวนี้เป็นเศษส่วนแท้นะคะ อันนี้เป็นจำนวนคะนะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบห้าส่วนด้วยสามสิบเนี่ยน้อยกว่าหนึ่ง หกส่วนด้วยสามสิบ อ่าเพราะฉะนั้นเรียงจากน้อยสุดก็คือเรียงได้เลยคะ ตัวนี้น้อยสุดใช่ไหมคะ ตัวนี้น้อยสุด ตัวนี้น้อยสุดก็ใส่ตัวนี้ก่อนนะคะ ถัดมาก็เป็นยี่สิบห้าส่วนด้วยสามสิบ หนึ่ง หกส่วนด้วยสามสิบ หนึ่ง เก้าส่วนด้วยสามสิบอ่าแล้วนี่ก็แปลงเป็นตัวโจทย์ของเรานั่นเอง ถัดไปค่ะอ่าเป็นโจทย์ปัญหาบ้าง โจทย์ปัญหานะคะ อย่างเช่น นาทีดื่มน้ำวันละ หนึ่ง เก้าส่วนสิบลิตร นาวาดื่มน้ำวันละสิบเอ็ดส่วนห้าลิตร กอ วันละ หนึ่ง สามส่วนสี่ลิตร และโอปอดื่มน้ำวันละสอง หนึ่งส่วนแปดลิตร ใครดื่มน้ำมากที่สุด อ้าวถามว่าใครดื่มน้ำมากที่สุดนะคะ อ่านักเรียนก็มาทำหาคอรนอก่อนเลย เหมือนเดิมค่ะ เนื่องจากว่าเศษส่วนทั้งสี่ตัวเนี้ยมีตัวส่วนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นหาคอรนอของทั้งสี่ตัวก่อน ก็คือมีสิบ ห้า สี่ และแปด ก็คือสี่สิบ อ่าเราหามาแล้วนะคะ อันนี้ครูหามาแล้วนะทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลย ก็คือหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบ ทำส่วนเป็นสี่สิบก็คือหนึ่งแยกออกมานะคะ บวกไว้ใส่บวกไว้นะ เป็นเก้าส่วนสี่สิบนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ ก็ได้เป็นสามสิบหกส่วนด้วยสี่สิบนั่นเอง สามสิบหกบวกกันเป็นหนึ่ง สามสิบหกส่วนด้วยสี่สิบ ต่อมาตัวที่สอง สิบเอ็ดส่วนห้า สิบเอ็ดส่วนห้าทำส่วนเป็นสี่สิบเท่ากับคูณแปดถูกไหม อ่ะคูณแปด แปดสิบแปดส่วนด้วยสี่สิบอ่าได้สี่สิบละ ต่อมา ตัวนี้เป็นทำไมคะ อันนี้เป็นเศษเกินทำเป็นจำนวนคะนะคะแปดสิบแปดมากกว่าตัวส่วนทำเป็นจำนวนคะได้สอง แปดส่วนด้วยสี่สิบ ถัดมาหนึ่งเศษสามส่วนสี่ทำส่วนเป็นสี่สิบก็คือคูณสิบทั้งเศษละ ส่วนถ้ามีตัวข้างหน้าดึงออกมาใส่บวกไว้นะคะ มีค่ากับหนึ่งบวกด้วยสามสิบส่วนด้วยสี่สิบเป็นหนึ่ง สามสิบส่วนด้วยสี่สิบสุดท้ายค่ะสอง หนึ่งส่วนแปด คูณอะไรเอ่ย คูณห้า เพราะฉะนั้นสองเห็นไหม ถึงจะเป็นสองก็ดึงสองออกมา เพราะสองเป็นจำนวนนับอยู่ข้างหน้านะคะ เป็นห้าส่วนด้วยสี่สิบ เอามารวมกันเป็นสอง ห้าส่วนด้วยสี่สิบ เอามาดูสี่ตัวหนึ่ง สามสิบหกส่วนด้วยสี่สิบ สอง แปดส่วนด้วยสี่สิบ หนึ่ง สามสิบส่วนด้วยสี่สิบ และสอง ห้าส่วนด้วยสี่สิบ เพราะถามว่าใครดื่มน้ำมากที่สุด หมายความว่าให้เราหาตัวที่มากที่สุดถูกไหม อะไรมากสุด อ่ะ สังเกตว่าเป็นจำนวนคะหมดเลย มีเลขข้างหน้าคือหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ่ะ ตัดหนึ่งทิ้งเลยค่ะ เนื่องจากมีสอง มีสองตัวเนี้ย สอง แปดส่วนด้วยสี่สิบ กับสอง ห้าส่วนด้วยสี่สิบ มีสองเหมือนกันใช่ไหมคะ ข้างหน้า ไปดูตัวเศษส่วนค่ะ ส่วนเท่ากันแล้ว เปรียบเทียบที่ตัวเศษ แปดกับห้าอะไรมากกว่ากัน แปดมากกว่าใช่ไหมคะ หมายความว่าตัวเนี้ยจะมากที่สุดเลย กรอบเขียวๆของเราเนี่ยมากสุด อ่ะ มากสุดกรอบของเขียวของเราเนี่ย สิบเอ็ดส่วนห้าของใครเอ่ย ใครดื่มน้ำมากสุดคะ ก็คือนาวานั่นเอง คำตอบก็คือนาวาดื่มน้ำมากที่สุด เพราะว่า สิบเอ็ดส่วนห้า เป็นนาวาดื่มน้ำวันละ สิบเอ็ดส่วนห้า ลิตรนั่นเอง ยากไหมเอ่ย อ่ะ อันนี้จบเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนแล้วนะ ก็คือต่อจากคราวที่แล้วนั่นเอง ถ้านักเรียนเปรียบเทียบได้ นักเรียนเปลี่ยนส่วนเป็น เปลี่ยนส่วนได้นะคะ หาข้อนอถูกต้องก็จะถูกต้องนะ อันนี้ต้องใช้ความรอบคอบนิดนึงนะคะ ต่อมาเป็นการบวกเศษส่วน อ่ะ การบวกเศษส่วนต้องใช้อิงเรื่องการทำตัวส่วนให้เท่ากันเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งนะ เช่นข้อที่หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสองบวกสองส่วนสามเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ จะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเท่านั้นจะนำเศษมาบวกกันนะคะ หลักการบวกนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน ก็คือหาคอรนอของสองกับสามเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หก นักเรียนไปหาเลยค่ะ อันนี้ครูหารวมเลยนะทีเดียวนะคะ ทำ ทำส่วนให้เป็นหกทั้งคู่ เพราะฉะนั้นบรรทัดแรก เศษหนึ่งส่วนสองต้องการทำสองให้เป็นหกก็คือต้องคูณสามพอคูณสามก็คูณสามทั้งเศษและส่วนครูใส่วงเล็บไว้หมายความว่าอันนี้คือแปลงมาจากเศษหนึ่งส่วนสองโอเคไหมคะ เชื่อมด้วยบวกก็ใส่บวก ต่อมานักเรียนก็ใส่วงเล็บที่สองก็คือจากสองส่วนสามต้องการส่วนเป็นหกก็คือคูณอะไรคะ คูณสองอ่ะพอคูณสองนั่นเอง คูณสองก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนทั้งเศษและส่วนของครูหมายความว่าของสองส่วนสามนะคะ ของก้อนนี้เท่านั้นนะ ไม่เกี่ยวกับก้อนหน้านะคะ คนละส่วนนะ อันนี้คือส่วนหนึ่งอันนี้คืออีกส่วนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอันเรียงคูณก็คือบนคูณบนล่างคูณล่างจะได้ผลลัพธ์ก็คือสามส่วนหกบวกกับสี่ส่วนหกนั่นเองอ่ะส่วนเท่ากันแล้วเมื่อส่วนเท่ากันแล้วนำตัวบนมาบวกกันสามบวกสี่เป็นเจ็ดใส่ส่วนคงเดิมเท่ากับเจ็ดส่วนหกแต่นักเรียนสังเกตว่าตัวนี้เป็นเศษเกิน เศษเกินหมายความว่าตัวข้างบนเนี่ยมีค่ามากกว่าตัวข้างล่าง เพราะมันเกินเกินจากข้างล่างไป เศษเกินทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคะ วิธีทำเป็นจำนวนคะนะคะ ก็คือเอาหกตั้งเจ็ดตั้งหารด้วยหกนะ หารแล้วได้หนึ่งมีเศษเหลือคือหนึ่งใส่ส่วนคงเดิมคือหกนะคะ หรือวิธีเช็คก็คือเอาหกขึ้นไปคูณตัวข้างหน้าหกคูณหนึ่งเป็นหกบวกตัวข้างบนเป็นเจ็ดมีค่ากับเจ็ดส่วนหกเหมือนเดิมนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเอง ยากไหม อ่ะมาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ของการบวกนะ อ่ะคราวนี้บวกกันสามตัวเลยก็คือเจ็ดส่วนสิบสองบวกสามส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนแปดจะบวกกันกี่ตัวก็ช่าง จะใช้หลักการเดิมคือทำตัวส่วนให้เท่ากันแล้วนำเศษมาบวกกัน เพราะฉะนั้นตัวส่วนจะเท่ากัน ก็คือเราต้องหาคอรนอของตัวส่วนก็คือสิบสอง สี่และแปดเนี่ยหาออกมาแล้วคือยี่สิบสี่นะคะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลย แต่ครูจะทำพร้อมกันทีเดียวสามตัวเลยนะ อ่ะพร้อมกันทีเดียวสามตัวหมายความว่าเราจะมีกี่ก้อนสามก้อนเลยนะ อ่ะก้อนที่หนึ่งก็คือเจ็ดส่วนสิบสองทำส่วนเป็นยี่สิบสี่ก็คือคูณสองส่วนสองเนื่องจากเราต้องการส่วนเนี่ยให้เป็นยี่สิบสี่ ต่อมาเนี่ยก็เชื่อมด้วยบวกบวกตัวนี้มาตามจากเครื่องหมายโจทย์นะคะ สามส่วนสี่ คูณอะไรคะคูณหกเนื่องจากสี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ตัวบนก็เลยต้องคูณหกไปด้วย ถัดมาตัวสุดท้ายก็คือเศษหนึ่งส่วนแปดอ่าตรงนี้ครูขอแก้ไขนิดนึงนะ นะคะ ครูเพิ่งเห็นนะคะ ขอโทษจริงๆอันนี้ต้องแปลงเป็นหนึ่งส่วน แปดหนึ่งส่วนแปดนะคะแปดคูณเลยเอ่ยคูณสาม นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะมาดูกันใหม่นะ อ่ะ อ่ะเป็นหนึ่งส่วนแปดแล้วนะคะอันนี้ก็คือต้องคูณสามทั้งเศษละส่วนอ่ะถัดมานักเรียนก็เอาบนคูณบนล่างคูณล่างของวงเล็บใครวงเล็บมันนะคะจะได้ออกมาเป็นสิบสี่ส่วนด้วยยี่สิบสี่บวกสิบแปดส่วนด้วยยี่สิบสี่บวกสามส่วนด้วยยี่สิบสี่สังเกตว่าทั้งสามตัวมีส่วนเท่ากันคือเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ นักเรียนก็นำสิบสี่บวกสิบแปดบวกสามค่อยๆบวกนะคะจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสามสิบห้าส่วนยี่สิบสี่ สังเกตว่าสามสิบห้าก็มีค่ามากกว่ายี่สิบสี่ใช่ไหมนั่นก็คือเศษเกินเศษเกินเราแปลงให้เป็นจำนวนคะนะคะมีค่าเท่ากับหนึ่ง สิบเอ็ดส่วนด้วยยี่สิบสี่นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบหนึ่ง สิบเอ็ดส่วนด้วยยี่สิบสี่ ถัดมาเป็นการลบนะคะ การลบใช้หลักการเดียวกับการบวกนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบนั่นเอง เมื่อกี้เราบวกแล้วอันนี้คราวนี้ก็ลบ ก็คือต้องทำส่วนให้เท่ากัน จากส่วนเป็นห้ากับเป็นสอง ส่วนเป็นห้ากับเป็นสอง ก็ให้เรียนหาคอรนอของห้าและสองก็คือเท่าไหร่คะ สิบ สิบ เพราะฉะนั้นเราต้องทำส่วนให้เป็นสิบ ทำพร้อมกันทีเดียวไปเลยนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นทำส่วนเป็นสิบตัวแรก สี่ส่วนห้าก็ต้องคูณสองทั้งเศษและส่วน ข้างหมายตรงนี้เป็นลบ นักเรียนก็เชื่อมด้วยลบนะคะ คราวนี้หนึ่งส่วนสองก็คูณอะไรคะ คูณห้าทั้งเศษและส่วน อ่ะ ได้มาเป็นแปดส่วนสิบลบกับห้าส่วนสิบสังเกตว่าส่วนเป็นสิบเท่ากันแล้ว นำตัวบนมาลบกันเลยค่ะ เอาตัวหน้าตั้งนะคะแปดลบห้ามีค่าเท่ากับ สามอ่าคำตอบคือสามส่วนสิบอันนี้ตอบได้เลย เพราะว่าไม่ได้เป็นเศษเกิน ตัวเศษมีค่าน้อยกว่าตัวส่วน เป็นเศษส่วนแท้นะคะ ตอบได้เลย ถัดมาอ่ะอีกข้อหนึ่งนะคะ หมดแล้วนะ วันนี้นะ หมดแล้วนะ ข้อนี้นะคะ สังเกตว่าลบไม่ได้แน่นอน เนื่องจากตัวส่วนคือสิบสอง สี่ หก อ่ะไม่เท่ากัน ไปหาคอรนอของสามตัวนี้เลยค่ะ หาออกมาแล้วคือสิบสอง พอหาออกมาแล้วคือสิบสองแล้ว ให้เรียนทำตัวส่วนทั้งหมดทั้งสามตัวเนี่ยเป็นสิบสอง แต่สังเกตว่าตัวแรกคือสิบสองใช่ไหม ตัวแรกถ้าเป็นสิบสองแล้วก็ไม่ต้องทำ ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เนื่องจากว่าส่วนเป็นสิบสองอยู่แล้ว ตัวนี้จึงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ลบ อ่า ลบเศษหนึ่งส่วนสี่ สี่ต้องแปลงเป็นสิบสองก็คือคูณสามทั้งเศษและส่วนถัดมาหกก็คือคูณสองทั้งเศษและส่วนเห็นไหมเครื่องหมายเป็นลบตรงนี้เราก็เป็นลบนะคะ อ่ะหาผลลัพธ์ของแต่ละตัวออกมาให้เรียบร้อยได้เป็นสิบเอ็ดส่วนสิบสอง ลบสามส่วนสิบสอง ลบสี่ส่วนสิบสองอ่ะส่วนเท่ากันหมดเลย เมื่อส่วนเท่ากันหมดเลยแล้ว ให้เรียนเอาสิบเอ็ดลบสามลบสี่เอาสิบเอ็ดลบสามก่อนได้เท่าไหร่ สิบเอ็ดลบสามมีค่าเท่ากับแปดถูกไหมแปดลบสี่มีค่าเท่ากับสี่คำตอบคือสี่ส่วนสิบสอง สังเกตว่าตัวนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เศษส่วนอย่างต่ำก็คือตัวที่ ไม่มีตัวใดมาหารทั้งคู่นี้ลงตัวแล้ว สังเกตว่าสี่ส่วนสิบสองเนี่ยมีสองสามารถหารสี่กับหารสิบสองเนี่ยลงตัวนะคะ ครูก็เลยเอาสองมาตัดนะ เดี๋ยวนักเรียนไปทบทวนนะคะ อันนี้เราเรียนกันมารอบหนึ่งแล้วด้วยนะคะ เป็นเศษหนึ่งส่วนสามนะ ถ้าจะทวนตรงนี้จะยาวเกินไปเนาะ หรือถ้ามีข้อสงสัยจริงๆ เดี๋ยวนักเรียนถามนอกรอบได้นะคะ อ่ะ ได้คำตอบคือเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ ข้อนี้จะตอบเศษหนึ่งส่วนสาม อ่าวันนี้ที่เราเรียนไปก็คือมีการเรียงลำดับการบวกและการลบนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ก็คือจะมีคลิปเลขเร็วให้เหมือนเดิมเหมือนคราวที่แล้วครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนนะคะ อ่ะหรือถ้านักเรียนคนใดที่ไม่มีโทรศัพท์เดี๋ยวครูจะทำปริ้นเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ให้เพื่อนๆนะ ต่อมาข้อที่สองให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบหก กับ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาเล่มที่หนึ่ง ห้าหก กับ ห้าสิบเจ็ด เป็นเรื่องนี้ที่ครูสอนเลยนะคะ มีหน้า ห้าหก กับ ห้าสิบเจ็ด สองหน้าคงไม่เยอะเกินไปเนาะครูดูแล้วไม่ได้เยอะมากนะคะ หน้าหนึ่งมีสองข้อเอง อ่ะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนคนใดมีข้อสอบถามนะคะ สามารถสอบถามได้เพิ่มเติมเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ